ครับ ขับรถเลย
อ้าวขับเร็วๆเลยลูกอ้าวหนึ่งสอง
ขับรถยังไงครับขับรถไป
หนึ่งสองเริ่ม
เริ่ม โอ้โห
เร็วๆเลยลูกเร็วๆเลย
โอ้โหโอ้โห
หันหน้ามาลูกหันหน้ามา
ขับเลยครับ อ้าว ไปไหน
ต่อถึง โอ้จะขี่ม้าเหรอครับ
เอาม้ามาขี่แล้วเอาม้ามาขี่ให้ดูหน่อยครับ เอาม้าเขียวมาขี่ให้ดูหน่อย ครับ
เออ
โอ้ย <laughs> โอ้โห มาแล้ว
อ๋อ
โอ้โห ขี่ม้ากับกับแล้ว โอ้โห มาแล้ว หัวเราะให้ฟังหน่อยครับ หัวเราะได้ ไปขี่ม้าก่อน ขี่ม้าเลี้ยวม้า เลี้ยวไปด้วย เลี้ยวไป กลับไปทางนู้นแล้ว ไปหาเป็ดแล้ว ไปเอาเป็ด ไปเอาเป็ดแล้ว ขี่ไปเอาเป็ดครับหนู มาขี่มาทางนี้ พ่อมารอทางนี้นะ มา ขี่มาเลย ขี่มาเลยครับ โอ้โห ขี่ขิงจังเลย โอ้โห พาเป็ดมาด้วย โอ้โห เชิญครับ หัวเราะหน่อยครับ หัวเราะหน่อยครับ หัวเราะให้ฟังหน่อย <laughs> ร้องเพลงช้างให้ฟังหน่อยครับ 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 เจ๊ วาย วาย เดี๋ยวทำอะไรพ่อตีพ่อทำไมฮะ พ่อเจ็บนะอ้อย
จ้าป๋าม
ครับ เล่นอะไร ไปขี่รถเร็วขี่รถเร็ว ทำอะไรครับ ถอดรองเท้าเหรอครับ เอารองเท้าไปไว้ไหม ไว้ก่อนไหม เอารองเท้าไปไว้เร็ว เซเว่นเอาไปไว้ เซเว่นเอาไปใส่ เอามาใส่เอาไปไว้เร็ว เอารองเท้าไปไว้เร็ว เซเว่นนั่นแหละไปไว้ เร็ว เท้าไปไว้เร็ว เออโอ้ยโอ้โหหัวโขก ทำอะไรครับ โอ้โหดันพื้น โอ้โห โอ้โหดันพื้น โอ้โห เดินสี่ขาเลย โอ้โห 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 เดินสี่ขา โอ้โหตื่นดึงตื่นดึงโอ้วัวน้อย วัวน้อย
ไปไหนละตา
วัวน้อย โอ้โห ดันพื้น เตรียม เริ่ม ลองปลั๊กไฟครับออกมา ออกมาไกลเร็ว โอ้วัวน้อยอ่ะ โอ้โห โอ้
เย้
เจ๊เอ๋ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับด้วยพูดด้วย
ครับ
ครับ เก่งมากเลย จับมือหน่อยครับ จับมือหน่อย เฮ้ ตบมือคนเก่งหน่อยครับ โอ้โห
ตาตายัง อีกทียัง โอเค